ครับเทคนิคมอเตอร์นะฮะวันนี้เราอยู่กับงาน อ่าหม้อน้ำนะครับผมตัวนี้เป็นหม้อน้ำเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็ตอนแรกจะมาซ่อมนะครับแต่ว่ารังผึ้งมีการตันแล้วก็ผุนะครับด้วยความที่มันตันข้างนอกและตันข้างในนะครับก็คือลมระบายไม่ได้เลยนะฮะรังผึ้งมีการอ่าเนี่ยครับที่ผมแจ้งไปคือมีการผุแล้วเนี่ยฮะ ใช้งานไม่ได้ครับหมดอายุเสื่อม เสื่อม ตามอายุขัยการใช้งานครับผมก็เลยต้องจัดให้สร้างใหม่เป็นงานอลูมิเนียมทั้งใบนะครับผม ให้ถ่ายให้ดูแบบรูปเต็มๆนะครับ นี่ฮะนี่ไงคืองานอลูมิเนียมทั้งใบของเรานะครับ สร้างใหม่เรียบร้อยตามสเปคแน่นอนใช้ปีกเก่านะครับผม เอ่อตัวนี้ก็รังผึ้งเป็นตายูนะครับ นี่ฮะ ระบายความร้อนได้สุดยอดแห่งความดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่า เป็นอลูมิเนียมทั้งใบแล้วก็ทั้งฝาด้วยก็เป็นอลูนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะใส่ได้ไม่ได้เพราะว่าเราอ่ะใส่ปีกเดิมวัดขนาดเรียบร้อยนะครับใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานต่อไปได้อีกยาวๆประมาณห้าปีสิบปีได้เลยครับผม โอเคขอบคุณมากครับ